สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในรายวิชานครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้นะคะ ในรายวิชานครศรีธรรมราชนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติธรรมชาตินะคะ ที่อำเภอพิปูนนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ความเป็นมากันเลยนะคะ
อำเภอพิปูนแทรกอยู่ใจกลางหุบเขา ตัวผมเองก็ชอบที่นี่นะครับ ฉากชีวิตชนบทภาคใต้เรือกสวนเขียวขจี เหมือนพรที่ธรรมชาติสรรสร้างทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ ทำให้ที่นี่ มีทั้งนาข้าว สวนผลไม้ สวนยางพารา และสัตว์หลากหลายชนิด แต่ภายใต้ความงดงามที่เห็นนี้ มีฉากหลัง ที่ผม จะเรียกมันว่าโศกนาฏกรรมอันน่าหดหู่ที่สุด เมื่อเกือบ3 ทศวรรษก่อน ปลายปี 2531 คือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง ชนิดที่ชาวบ้านเรียกว่าพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน สิ่งที่เห็นอยู่นี้ คือร่องรอยของความบอบช้ำ วันนั้น เกิดอะไรขึ้นกับที่แห่งนี้กันแน่ เพราะเมื่อเช้าของวันหนึ่งเดินทางมาถึง สายน้ำสีเลือดหลากหลั่งถาโถม บ้านเรือนที่เคยสงบสุขกลับพังทลาย คนพิปูนอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นเพียงแค่ฝันร้าย
วันที่ 22-23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็มีน้ำป่าซุงและทะเลโคลนทุกหนทุกแห่งที่น้ำป่าทะลักผ่าน
ตอนที่ช่วงบ่ายเนี่ยได้ยินเสียง คุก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 มันงูเหลือมอะไรนี่มันมากับแบบเป็นโคลนเป็นตม
พังพินาศหมดเลยนะ แล้วก็เหลืออย่างเดียวครับคือเมรุเผาศพ
โชคดีนะลูก ถ้าชาติหน้ามีจริง ถ้าเราตายเราก็เจอกันใหม่
ตายเรียบดูจากข้างบนลงไปข้างล่างเนี่ยเขาโผล่ไปหมดเลย
เกิดความหายนะและทิ้งร่องรอยไว้เป็นซากไม้ท่อนไม้ก่อเป็นภูเขา ยิ่งใกล้ตีนเขาก็ยิ่งมีท่อนซุงที่ถูกตัดทิ้งไว้เพื่อรอชักลากปะปนอยู่มากขึ้น
เฮ้ยมันอยู่อีกโลกหนึ่งเลยโดยที่ไม่ต้องนึกถึงคนข้างนอกว่าเขายังมีคนข้างนอกอยู่เพราะว่าอย่างซุงอย่างเงี้ยโอ้โห ยอดมะพร้าวเลย
โคลนและซุงได้ฝังร่างไร้ชีวิตหลายร้อยศพไว้เบื้องล่าง เป็นห้วงโศกนาฏกรรมที่ยากจะลืมเลือน
ไม้ซุงเนี่ยใครไปตัดไว้ก็ยังโยงกันไปโยงกันมาบางคนก็ว่าลักลอบ
ชะตากรรมของคนพิปูนจะเป็นอย่างไรต่อไป มหันตภัยครั้งนี้เป็นลิขิตจากฟ้าที่คนพิปูนไม่มีทางเลือกหรือมันมีบางสิ่งซ่อนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งต้องร่วมกันค้นหาเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพื้นที่ที่ถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาหลวงซึ่งมีลักษณะเป็นป่าดงดิบ มีสัตว์ป่าหายากหลายชนิด มีลำห้วยน้อยใหญ่ไหลลงไปเป็นคลองหลายสาย เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำตาปี คนพิปูนจะเลือกตั้งบ้านเรือนในบริเวณที่ราบเชิงเขาและที่ราบริมแม่น้ำซึ่งมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ พื้นที่ติดต่อกับอำเภอนพิตำอำเภอฉวางอำเภอพรหมคีรีและอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมทั้งอำเภอนาสารและอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าสู่ปลายเดือนพฤศจิกายนในปี 2531 ฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันในบริเวณหลายจังหวัดทางภาคใต้ หลายหมู่บ้านในอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เช่นกัน แม้สายฝนจะตกหนักมาหลายคืนวันแต่สำหรับคนที่นี่ กลับเป็นเรื่องที่คุ้นชิน เพราะช่วงปลายปีนับเป็นหน้ามรสุมของภาคใต้ เช่นเดียวกับวันที่ 21 พฤศจิกายน ทุกชีวิตที่นี่ยังคงดำเนินไปอย่างปกติสุข และแม้ฝนจะมีท่าทีรุนแรงมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังไม่มีใครสังเกตเห็นถึงความผิดปกติ ที่กำลังคลืบคลานเข้ามา
ไอ้ลุงก็ฟังอยู่ก็บอกว่าคนตกหนัก น้ำป่าไหลหลากให้ชาวบ้านอยู่ที่ลุ่มให้ระวังผู้ใหญ่บ้านเขาตีกลองให้ชาวบ้านไปรู้ใช่ไหมว่าคนตกเยอะให้ชาวบ้านอพยพ
สายฝนเริ่มตกหนักขึ้นทุกขณะนะครับแต่มันคือวิถีชีวิตปกติของคนที่นี่ ทุกชีวิตต่างกำลังหลับไหล โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าชีวิตของคนพิปูนจะเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับ
ไม่ต่ำกว่า2 ทุ่มนะ2 ทุ่มล่วงไปแล้ว ก็หมูมันร้องหมูในคอกอะที่ของพ่อนะที่พ่อเลี้ยงกับป้ามันร้องกันดังมากแล้วป้าก็ออกไปดูที่นอกชาน ไปดูหมู ป้าบอกย่าว่า น้ำมาแล้ว แล้วก็น้ำมาเร็วมากด้วย ย่าก็บอกปู่ว่าเฮ้ยเราย้ายบ้านดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวสัก2 ทุ่มเนี้ยก็มีวัวมีโคนะ มาเลยก็เลยเอาไม้อย่างเงี้ย ไปเอาโคขึ้นมาบ้านพักก็มาถึงประตูพอดีเลยชั้นบนสักเดี๋ยวหมูก็มาอีก
หนักเที่ยงคืนแฟนของลุงก็บอกว่าลุงหมายกขึ้นยกขึ้นฝนตกน้ำขึ้นบ้านแล้วเนี่ย มันก็ประจมพื้นบ้านลุงไงนะแต่ลุงอ๋ออย่าไปกลัวเลยมันหนีน้ำจนสว่างประมาณตี 5อะไรมันเริ่มสว่างมองเห็นเนี่ย
พอดูน้ำเต็มบ้านแล้ว แต่ว่าน้ำมันลดตอนรุ่งเช้าพอ ตอนรุ่งเช้าน้ำแห้งหมดแล้วป้าก็ ดีใจนะที่เตรียมตัวแล้วเราก็ไม่ได้ตายเลยนี่นะ
ค่ำคืนนั้นผ่านพ้นไปอย่างยากลำบาก แต่เมื่อรุ่งสาง ทุกสิ่งดูคลี่คลาย ระดับน้ำเริ่มลดลง หลายครอบครัวกำลังจะตัดสินใจเตรียมข้าวของเพื่อย้ายกลับที่เดิมของมัน แต่ความอ่อนล้า ยังไม่ทันจางหาย สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อน้ำอีกระลอกไหลลงมาจากภูเขากระหน่ำซ้ำหมู่บ้านที่อยู่เบื้องล่าง
ช่วงเช้าประมาณสัก7 โมง 7 โมง 7 โมงนะน้ำเยอะมาก แต่มันมาเป็นน้ำมันก็มาอีกรอบนึง มันมาครั้งนี้ มันมามันดังเสียงมันดังดังสนั่นหวั่นไหว
ที่ว่าคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยปู่นะเจ้าเขาอะไรอย่างเงี้ยโกรธอะไรอย่างเงี้ย แบบดังแบบ อย่างแม่นึกว่าเครื่องบินมันมาบินเลยนะ
มันเหมือนในภาพยนตร์เนี่ย ในภาพยนตร์ที่ว่าเรื่องอะไรที่ว่าพัดมามีต้นมะพร้าวเนี่ยคือมันมาม้วนแบบนี้ มันลงราบไปหน้ากลองเนี่ย
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติจากธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็มีเนื้อหาคร่าวๆให้นักเรียนก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ